โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Mister Fight ครับวันนี้ก็จะมีคนมาท้าเตะขาปีเตอร์เดนแมนคนแรกเลยนะ แต่ในการท้าชิงในการแบบว่าชิงเงินรางวัลเนี่ยน่าจะคนที่เก้าแล้วเอ้ยคนที่แปดหรือคนที่เก้าแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เตะขาในคนแรกเลย นี่มาคุณปีเตอร์
ครับ
ขาคุณพร้อมเปล่าพร้อมขาขาดไหม
อ๋อยา
อะ
ต้องมาดูว่ายางนี่ยางทำมาจากไหน
ยางเดี๋ยวยางแตกนะ ถ้ายางไม่มีคุณภาพยางระเบิดนะผมบอกไว้ก่อนเลยมา นี่ครับน่าจะมาหน้าบ้านเลยครับผม ดูน้องหมาด้วย หลายคนบอกว่าทำไมไม่ติดไฟหน้าบ้าน เราชอบอย่างนี้ครับผม เราชอบมืดๆแบบอัศวินรัตติกาลดีนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค นี่มาเตะมาแข่งเตะขากับปีเตอร์แมน
ใช่ครับ
โอ้โหอ่ะเข้ามาเข้ามา เข้ามานะเดี๋ยวหมาออก โอ้ นี่ครับผู้ท้าชิงคนที่เก้าเตะขาคนที่หนึ่งครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อโกะครับ
ชื่อโก้มากไหนครับ
มาจากปทุมธานีครับ
ปทุมธานีครับผมโอเคโอเคเดี๋ยวเราคุณปีเตอร์พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินไปดีกว่า ดูดูตัวเล็กอยู่นะ นี่ผู้ท้าชิงคนต่อไปของคุณวันนี้เตะขา
ครับผมครับ
ไม่เตะท้องแล้ววันนี้เตะขาแทนนะผม ยิงเงินรางวัลห้าหมื่นบาท จะได้หรือเปล่านะครับผมมาดูกัน มา ตรงไหนมุมไหนดี โอ้โหเข้าหัวไหล่กูเลยเนี่ยกูต้องต่อเขาสองทีแล้วอย่างเงี้ย
โอเคสองทีครับสองทีสองต่อหนึ่ง
มา โอเคครับ ตอนนี้ก็ผู้ท้าชิงคนที่เก้าในการชิงเงินรางวัลกับปีเตอร์เดนแมนแต่ว่าในการเตะขาครั้งแรกครับเป็นคนแรกเลยที่จะมาท้าดวลเตะขากับคุณปีเตอร์นะครับผม นะ ก็ถ้าเขาชนะก็ได้เงินรางวัล ห้าหมื่นใช่ไหม
ใช่
ห้าหมื่นหรือแสนดี ห้าหมื่นอ่ะถ้าแสนนึงเลยถ้าชนะนะโอเคแต่ถ้าแพ้ก็บริจาคตามที่เราตกลงกันไว้นะครับผม เดี๋ยว ให้เขาเตะก่อนดีกว่า
ครับผมให้สองทีสองต่อหนึ่งแล้วกัน
สองต่อหนึ่งเลยสองต่อหนึ่งเลย
เพราะเขาเบากว่าเรา
อ้อมนี่ออกมาเนี่ย
โอ้ย
มาอีกอีกทีนึงครับอีกที
ข้างไหนก็ได้จะซ้ำที่เดิมหรือว่าคนละข้างก็ได้ โอเคครับ คุณปีเตอร์
ข้างนี้ก็ได้ครับ
อุ้ย
โอ้ย
แข็งอยู่นะ
ยังอยู่ได้ยังอยู่ได้อ่ะสองที่
โอเค
อ่ะอีกที
อีกทีนึงครับ
มาครับสวน
โอเค ตั้งนะครับโอเค
โอ้ ยางระเบิดหรือเปล่าครับ ต่อไหมครับ
ต่างประเทศอะไรต้องดูก่อน
หรือว่าต่อไปหรือว่าเอาคนละข้าง หรือว่าอ่ะเอาพักก่อนพักก่อนนะผมอันนี้ผ่านไปแค่สองทีเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเตะข้างนู้นไหม เดี๋ยวสมดุล
มามา
ไม่เหลือขาให้ไม่ไม่เหลือขาให้เดิน
โอ้ย ง้างง้างมาจากปทุมธานี
มาครับมา
เดี๋ยวทีนึงเดี๋ยวทีนึง นี่เตะเป็นเลยนะเนี่ย
เตะไปเลย เยอะไหมครับระวังนะครับ
โอ้
อุ้ย
ยอมแพ้ครับ
ยอมแพ้ครับโอ้ย
เฮ้ย
ทนได้สามทีครับเตะขา
ยอดยอดยอด
ขอบคุณมากครับผมโอ้โหก็
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ถือว่าเขาเตะหนักนะเนี่ย
เตะนะครับเตะนะ
เขาเตะแบบเขาแบบง้างมาจาก ปทุมเลยอะเตะ
เนี่ยเหรอ
ง้างมาเตะถือว่าเตะเป็นเลยใครบอกเตะให้เป็นนี่ผมเถียงขาดใจเลยนะใครบอกเตะให้เป็นน่ะ โอเคใครบอกเตะให้เป็นจะเป็นรองเขาได้นะผมบอกเลยหนักนะครับผมโอเคเป็นไงบ้างครับ
หนักมากครับพี่ปีเตอร์
ดูแค่ดูน้องหน่อยโอ้โห สุดจัดก็ถือว่าร่วมทำได้ไปบริจาคให้น้องหมาเดี๋ยวเราก็ไปคุยกันหลังไมค์
ได้
โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวส่งลงส่งเลขให้นะครับ
ได้ครับ
โอเคครับก็ขอบคุณชื่ออะไรนะ
ชื่อโกครับ
ขอบคุณพี่โกบ้านนะครับผมที่มาร่วม challenge นี้นะครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ ใครคิดว่าแข้งหนักใครคิดว่าแข้งหนัก มาลองได้นะผมยังยังรับอยู่ไม่อั้นอ่ะคุณก็มีอะไรจะพูดไหม
อ๋อก็เตรียมตัวมาดีๆนะครับคนมาท้า เขาแข่งหนักมากเลย
โอเคครับผม รอขอขอแข้งแบบคมๆหนักๆสักคนหนึ่งอ่ะขอสักคนให้ปีเตอร์เดนแมนสะดุ้งอ่ะแค่นี้แหละ ฝากไว้
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ